72 กิโลกรัมครับ170กับ182อายุนี่19
แต่อาวุธหนักของขุนศึกก็คือพลังกำปั้นนะครับเอาโดนหมัดของฮวนไปก่อนครับทักทาย มาเป็นชุดครับเกี่ยวไว้จะเตะซ้ายยังไม่มีจังหวะ เตะซ้ายคืนครับฮวน
ขุนศึกก็สับพับนอกไปครับ
UFA Group เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีวงในมาโชว์แน่นอนครับฮวนกุดิชี
นี่นะครับจะคว้าแล้วครับ <laughs> แต่ตำแหน่งยังไม่ได้เปรียบครับ
<laughs> มียับซ้ายครับฮวน เตะซ้าย ขุนศึกนี่ก็ประเภทเครื่องร้อนช้าเลยครับ ต้องบิวต้องจูนกันนิดนึงอาจจะต้องเจ็บตัวก่อน
แข้งซ้ายครับ จะเตะสูงฮวนยิ้มเลยครับโดนไปปลายแข้งครับ ฮวนสับพับนอกขุนศึกจะสับศอกโอ้ยเฉียวไปครับ โอ้โห
โอ้ สัญญาณเตือนฮวนกุดิชี่เลยครับต้องระวังศอกของขุนศึกด้วย
ฮวนต่อยซ้ายลำตัวครับ
เข้ามาขยับมาไม่มีจังหวะอ้าวศอกครับร่วงครับ
นั่นแหละครับ ทะเลอร์ทะล่าครับชวนบอกโอ้ไม่มีอะไรอาจารย์แต่แหม่มันโดนครับ
โอ้ก็มีตกใจเล็กน้อยครับฮวนกุดิชี่
โอ้หน้าตาเหลือหลาเลยครับฮวนขุนศึกเอาไงต่อครับ โอ้จังหวะศอกเมื่อสักครู่นี้เร็วมากครับ มีอีกแล้วครับ
โอ้เข้ามาวงในต้องระวังเลยครับต้องระวังศอกของขุนศึกเลยครับฮวน
โอ้ แตกด้วยหรือเปล่าครับฮวนโอ้ยังครับ โอ้โดนอีกแล้ว โอ้โดนบ่อยๆไม่ดีครับฮวน
โอ้แล้วไปศอกขวาข้างเดียวด้วยนะครับ ฟันแล้วฟันเล่าครับเอาลูกนี้พลิกล้มลงไป แม่จะต่อยขวายังไม่มีจังหวะครับเข้ามา
โอ้ อาวุธ ดูเบาไปทันทีเลยครับฮวน
โอ้โหทำให้มวยเครื่องร้อนช้าอย่างขุนศึกนี่ตอนนี้เดินเข้าใส่เลยครับ ได้มาแล้วหนึ่งนับก็ถือว่าอุ่นใจ ขยับไปใกล้ๆศอกซ้ายมาอีก
โอ้สเปะสปะแล้วครับฮวน โอ้อาวุธนี่ โอ้ยโดนหักเทอีก
โอ้โหช่วงพักยกนี้น่าจะเตฟเฟกรุ๊ปครับ แต่ซ้ายมาเจอเกี่ยวเจอแข้งซ้ายคืน
มีศอกซ้ายอีกครับ ต่อยไม่ถึงครับจับแล้วต่อยสวนครับ โอ้ฮวนดูยังสเปะสปายอยู่ครับ
โอ้แล้วถ้ายิ่งแกหัวร้อนนี่แกจะยิ่งผิดแผนไปครับนี่โดนศอกกันแล้วครับศอกซ้ายศอกขวาโอ้โห
โอ้เนี่ยครับ อ้าวจะสอกคืนไม่โดนอีกโดนสวนอีก
ศอกนี่มาหลายรูปแบบนะครับทั้งงัดทั้งฟันครับ ไต่ขวาเต็มๆแข้งขวา โอ้ต่อยมือต่อยว่านี่เปลืองแรงครับเข้ามาฟันศอกขวาอีกแล้ว โอ้ตอนนี้ครับ ออกทะเลออกอ่าวไทยไปเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าครับฮวนกุดิชี่
โอ้ขุนศึกนี่ ดักเอาเลยครับหวดแข้งขวาเน้นๆครับอ่ะหวนพยายามจะต่อยแต่มันยังไม่โดนครับ โอ้ฟันแน่ครับเห็นนะครับ โอ้แต่หวนแกก็ยังดึงได้ครับ
วันนี้เตรียมสอบมาแก้หมัดโดยเฉพาะเลยนะครับขุนศึก
นี่ครับจังหวะพยายามมัดแขนไล่แขนเนี่ยครับแกเก็บได้หมดเลยครับอ่ะแข้งขวาไปอีกครับ
โอ้โหออนแอนออนแอนครับยังไงครับฮวนเข่าลอยครับตามอัดเข้าไป
โอ้หายใจแรงหายใจยาวครับฮวน
โอ้ต้อง comeback ด่วนครับต้องกลับมาด่วนครับฮวนกุดิชี่
อ่ะเปลี่ยนการแล้วครับ กดมาขุนศึกรัดก็ยัง ตีไม่ถนัดนะครับ โอ้ยแข้งขวาเต็มหัวไหล่ทีบอีกอ่ะ โอ้ฮวนนี่เป็นกระสอบทรายเด้งไปเด้งมาเลยครับ
ศอกซ้ายอีกแล้วนี่เกี่ยวไว้คืนแข้งซ้าย โอ้แต่ต่อจนเหนื่อยเลยครับขุนศึกครับอาจจะต้องมาผ่อนบ้างเลยครับ นี่เดินขู่ครับรวบวงใน รวบเอาทรงครับ
โอ้จะงัดศอกไม่โดนอีกครับอ่ะ ระวังระวังศอกนั่นแหละครับโดนอีกแล้วโอ้จะศอกกลับเจ้อครับโอ้ย
โอ
ถูกใจกองเชียร์สาวๆครับ โอ้ยิ่งต่อยก็ยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆครับขุนศึก
คือโดนนับนี่แกเป๋ไปเลยครับฮวนกุดิชี่ ศอกขวาครับ วันนี้แก้ศอกของขุนศึกไม่ได้จริงๆครับ
ซ้ายอีกแล้วครับเอาศอกขวาอีกทีเอา โอ้ยเมาหรือเปล่าครับฮวนครับ
โอ้โหหัวมุดไปมุดมาครับเจอศอกอีกครับศอกซ้ายหมัดขวา
ต่อยหมัดเสียบเข่าอดีตกะโหลกก็หางสั้นไปหน่อยครับ
โอ้ยกนี้ต้องกัดฟันเดินเลยครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยครับฮวนกุดิชี่ครับ
ขณะที่ขุนศึกนี่ก็นิ่งๆครับ
แต่เข้าไปเนี่ยขุนศึกเขาอ่านทางเห็นหมดแล้วล่ะครับ โอ
งัดศอกอีกโอ้
้ยโอ้ยโอ้ยเมาเมาเมา
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทีบ โอ้ยฮวนสติสัมปชัญญะเป็นไงครับ โอ้กรรมการก็ดูอยู่นะครับ ขายังปัดๆอยู่เลยครับฮวนโดนศอกอีกแล้ว ศอก
โอ้โหศอกซ้าย ยังผายมือครับผายก็ฟันต่อครับ เข่าลอยไม่โดนครับ
โอ
ฮุกซ้าย้ได้
เรื่องใจสู้เนี่ยไม่ต้องถามแล้วครับหนุ่มอาร์เจนตินาคนนี้ครับ แต่ปัญหาคือร่างกายเนี่ยครับดูสิครับ โอ้กรรมการก็ยังดูอยู่นะครับ
แม่น่าจะโดนศอกจนมึนโอ้ยนี่ครับบริเวณโหนกแก้มซ้ายเหมือนว่าจะมีสีแดงๆมาแล้วนะครับ น่าจะแตกนะครับ โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้แตกขวาครับ <laughs> แต่เลือดไปซ้ายครับ แต่ซ้ายเนี่ยปูดนะครับขวาแตก โอ้หมอว่าไงครับ โอ้สองแผลหรือเปล่าครับ ไม่ไหวครับ
โอ้ โห แผลได้ฉีกรุ่ยออกมาเลยครับ
โอ้ก็ลำ ไหนก็รำศอกซะขนาดนี้ครับ โอ้ตกใจครับ
โอ้ก็ถือว่าสู้ดีจริงครับฮวนกุดิชี่ครับทำได้ดีนี่ครับ จะเหวี่ยงท่าอะไรไม่ทราบครับช่วงต้นยกของแก แล้วก็ศอกซ้ายนี่นะครับทำเอาแตกครับ เนี่ยมึนด้วยแล้วก็แตกด้วย
โอ้โหแล้วแกขุนศึกแกก็ฟันย้ำๆไปเรื่อยๆครับ โอ้แล้วก็โอ้โหเป็นแผลกากบาทเลยครับบริเวณเหนือคิ้วขวาครับ นี่ครับแม่ จะทำอะไรก็ตีลังกาเลยครับ